ชุดขาวนะคะ ชุดขาวธรรมกายทางร้านเราก็ตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลย แจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ชุดขาวธรรมกายราคาชุดละ สองพันเก้าร้อย บาท ราคาชุดละ สองพันเก้าร้อย บาท คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าชุดขาวชุดนี้นะคะ มีรายละเอียดเยอะมากๆ คุณลูกค้าขาจัดทำได้นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมจัดส่งสินค้านะคะ ไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ สั่งตัดชุดขาวนะคะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ ผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมเวลานั่งสมาธิคุณลูกค้าขาคลุมขาปกขาไว้นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ ผืนนี้ผืนนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผืนผ้าคลุมผืนนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโม เลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโมนะคะ ที่เข้าเซ็ตกับเสื้อกับผ้าถุงรุ่นนี้เลย คุณลูกค้าขาเป็นเซตกันเซตเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้านะเวลานั่งสมาธินั่งสวดมนต์แล้วเนาะเราก็ปกบริเวณขาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วาริทิพย์นะคะ คุณลูกค้านะคะจากคุณลูกค้าอยู่ประเทศนะคะสวิตเซอร์แลนด์คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจัดส่งนะคะขนส่งไปรษณีย์ไทยคุณลูกค้าค่ะจัดส่งขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะจัดส่งได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะขอเพียงแค่นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดเนาะแจ้งรายละเอียดมาเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงโอนมัดจำคุณลูกค้าค่ะโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับงานสั่งตัดเนาะชุดนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเสื้อนะเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขารายละเอียด detail รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเขาเรียกว่าชุดขาวนะคะ ชุดขาวธรรมกายนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ทางร้านเราตัดได้ ทางร้านเราตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขารายละเอียดงานตามนี้ แล้วก็คุณลูกค้าก็ส่งรายละเอียดของคุณลูกค้าเข้ามาเช่นนะคะลายนะคะ ความยาวเสื้อที่ต้องการความยาวแขนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขากระดุมเป็นกระดุมหน้าเป็นกระดุมปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ มีแถบปิดด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้งานตัดเย็บพรีเมียมเลยนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงค่ะ ผ้าถุงเป็นลักษณะพิเศษ เป็นผ้าถุงลักษณะพิเศษที่นะคะตัดเป็นผ้าถุงแล้วต้องสามารถนะคะนั่งขัดสมาธิได้นะคะ คุณลูกค้าขาเนาะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ เราก็จะเย็บเป็นทรง circle แบบนี้ เป็นทรงกลมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นทรง circle เป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาสามารถนั่งสมาธิได้เนาะและทีนี้ว่าของเราจะไม่ใส่ยางยืดนะ จะเป็นแบบระบุเอวของเราทำพรีเมียมให้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งได้เลยคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่แจ้งได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคการตัดเย็บของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะสำหรับนะคะผ้าถุงธรรมกายนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ มันมีเทคนิคการตัดเย็บอยู่ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามา อันนี้คุณพี่บอกว่าให้ติดตะขอเอวเท่าไหร่คะสามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ติดตะขอให้เรียบร้อยค่ะ เราทำเผื่อด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ พี่จ๋าใส่เอวเท่าไหร่คะ อันนี้เอวสามสิบเจ็ดนะคะ เอวสามสิบเจ็ดนะคะ แต่คุณลูกค้าบอกว่าให้ทำตะขอนะคะ ทั้งหมดสาม step ก็คือ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะ ได้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ไงนุ่นก็ติดตะขอให้นะคะ จากนั้นเราก็ติดนะคะ ขยับได้ เราสามารถขยับตะขอได้ เราสามารถขยับตะขอให้ อันนี้จะเป็นเทคนิคการตัดพิเศษ เทคนิคการตัดพิเศษนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยสวยๆแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ ชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยนะ ใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ ทางร้านไม่ได้ทำเป็นเอวยังยืดให้นะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้ทำเป็นระบุไซส์ทำแบบระบุไซส์นะคะ ก็จะได้ลักษณะงานตามนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาลักษณะงานตามนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาตรงบริเวณสะโพกนะคะ ก็จะเป็นฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งนะคะ รอบเอวนะคะ แต่พูดถึงถ้าคุณลูกค้านะทราบมาได้เราก็สามารถเก็บเก็บได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยสวยๆแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนั่งได้สบายค่ะ คุณลูกค้าขานั่งสมาธิได้สบายนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้เป็นงาน pattern งานตัดเย็บของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ผ้าถุงธรรมกายแบบระบุไซส์คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ คุณลูกค้าขาจัดส่งได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะหนึ่งเลยนะคะ มีที่อยู่นะคะ คุณลูกค้าขาที่อยู่ชัดเจนที่สามารถส่งสินค้าไปได้นะคะ คุณลูกค้าขาที่คุณลูกค้าเคยสั่งซื้อสินค้าหรือว่านะคะ จากครอบครัวนะคะ เคยส่งสินค้าไปให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือส่งได้นะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส สบายๆค่ะ คุณลูกค้าคะจะส่งสินค้าได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาทั่วโลกเลยนะคะ จัดส่งขนส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ของไปรษณีย์ไทยค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ รวมถึงเสื้อค่ะนี่เสื้อธรรมกายสวยๆอัดกลีบเรียบร้อยสวยงามคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์นะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์นะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะ ชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ คุณลูกค้านะคะสั่งนะคะ บอกว่าให้ทำผ้านะคะสำหรับปิดตรงนี้ให้ด้วย ได้เลยจากพี่จ๋าราคาผืนละสี่ร้อยเก้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทผืนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าค่ะด้านในอัดผ้ากาว ด้านในอัดผ้ากาวนะคะ แล้วก็เวลาซักก็ซักเครื่องได้นะคะ ซักเครื่องได้นะคะ แล้วที่สำคัญเวลารีดก็ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนๆถึงปานกลางเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับผ้าไหมรุ่นนี้ เป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอ เป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอสีขาวโอโม่ค่ะ คุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟทั้งเซตนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะส่งตรงส่งมอบ ส่งตรงส่งมอบถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะ คุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนั้นคุณพี่ก็สั่งตัดให้คุณยายเนาะ สั่งตัดให้คุณยายนะคะ แต่เป็นผ้าถุงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบผ้าถุงแบบว่าที่เราสำหรับใส่ ใส่บาตรทำบุญเฉยๆไม่ได้แบบว่าสำหรับนะคะนั่งปฏิบัติธรรมเนาะคุณลูกค้าขาชุดนั้นก็ สองพันห้าร้อย บาทเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะคะแจ้งได้นะคุณลูกค้าขาแจ้งได้เลยนะคะทำได้นะทำได้แล้วอันนี้ก็คือศึกษาข้อมูลมาไว้แล้วนะคะว่าสำหรับนะคะใส่นะคะสำหรับนั่งสมาธิด้วยนะคะคุณลูกค้านะยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยแล้วกันค่ะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าก่อนแล้วกันนะคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะก็โทรเข้ามาทักเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อนในหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ